เชิงครับเป็นคําถามที่ยากมากครับถ้าในมุมมองของพี่ <ๆ S 1> เลยจะช่วย5คนหรือช่วย1คนหากอเายยากเราไม่รู้จักทั้ง6คนนี้ครับเริ่มสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินไป คุยไม่ไม่มีอะไรกินคุยไปคุยไปเอาหม่ดีตอนรับเข้าสู่แล้วกันคุยไปคุยไปอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังอยู่บ้านเติร์ดอ่ะอยู่บ้านอยู่ก็ปิดปากคุยกันไม่กินนะครับโอเคครับเพื่อนครับครับครับเล่นเกมแพ้ผมมาไงชนะไปสองตาแล้วก็เผลอแพ้ไปหนกงตาหนึ่งวันนี้เรื่องเที่ยวจะคุยนะครับครับแต่จากซีรีส์ที่ผมดูใน Netflix เรียกว่า the good place ๋อเคยดูหรอเคยดูเคยดูจริงป่ะสถานที่ดีๆแในมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่า ผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาตายความจริงอ่ะเขาควรจะไปอยู่ในนรกใช่ได้แต่ว่าเกิดความสับสนขึ้นเลยได้ไปอยู่ที่สวรรค์แทน I feel and go to heaven เขาไม่เลย heaven เขาเลยนแต่กู please speak English for me to me please เอออันนี้มันก็เลยนี่คือจะเล่าแบบมีสาระหรือไงจริงจังหรออผมเิิ่่นนนไใหห้กงงงีจจรรัือเปล่าจะได้จริงจังกูได้ทำตัวจริงจังเล่นโพสต์อ่ะกูไม่เล่นงั้นกูไม่เล่นแต่พี่แบบแค่ๆตลอดเลยอ่ะกูไม่รู้บางทีกูอ่ะกูจะซีเรียสมึงก็บอกว่าพี่เล่นหน่อยพี่เป็นเมียจริงจังเลยมี มีมีมันเป็นไของเรื่องจริงจังตลอดโ okay, อเคอาตูนี่ได้ปรับตัวถูกอ่าไังไงอาตอนนี้มันมีฉากหนึง่งในเรื่องนี้นะค,ะครับที่เขาพูดถึงสิ่งนี้เขาจะพูดถึงกันนะครับมันคือ the trolley problem <c oughs> ต่อเลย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  the trolley problem <c oughs> นะครับมันเป็นการทดลองทางความคิดอย่างภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า thought experiment มันคือการทดลองทางความคิดในแบบ ethical dilemma เลยนะ คือประเด็นทางจริยธรรมที่ยากจะตัดสินใจครับที่ถูกคิดขึ้นมาโดยนักปัญญาคนหนึ่งชื่อิลิปาฟอร์ฟตคราวนี้ผมจะมีคำถามมาถามพี่ Trolley p r เ b l e m เนี่ยมันเป็นคำถามอันนี้แบบไม่มีผิดไมถูกใช่ปะไม่มีผิดถูกเป็นความรู้สึกเราความเห็นของเรา่การทดลองเนี้ยทดลองทางความคิดเนี่ยมาถามพี่เงโอเคสมมตินะพี่สมมติว่าพี่อยู่ในสถานการณ์ที่เห็นรถไฟกำลังวิ่งอยู่ครับแล้วที่รางอ่ะ ที่รางรถไฟที่รถไฟเราวิ่งไปมีคน5คนนะครับถูกมัดติดอยู่รถไฟวิ่งเลยไปแล้วมีคนนั้นนี่อยู่ข้างหลังรถไฟกัลังจะมคนพี่รถไฟกันมันจะมารถไฟกันมังจะมามีคน5คน12 3 4 5อามหติอยู่ตรงรางรถไฟทีนี้บังเอิญข้างๆพี่มีปุ่มที่กดปุ๊บเนี่ยสับรางได้ไปอีกเส้นหนึ่งเลยครับแต่ทีนี้รางรถไฟอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมี1คนที่ถูกมัดติดอยู่คำถามคือพี่จะกดปุ่มนั้นไหมเชิญครับ เป็นคำถามที่ยากมากครับมีปุ่มสับให้รถไฟหยุดไหมมีพี่พี่อย่าไปแต่งเรื่องเพิ่มร้อเรียนเขาเพิ่มนนี้แค่นี้ถ้าในมุมมองของพี่เลยจะช่วย5คนหรือช่วยคนึ่งคนยากยากยากเราไม่รู้จักทั้งหคนนี้ครับเริ่มจริงเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเพื่อให้อีกคนนึงนะเราจะเป็นคนเปลี่ยนชีวิตเขาไงปวดไหมครับมาต้องต้องคิดแล้วเหรอต้องต้องต้องเลือกแล้วเหรอต้องตอบเข้าใจซูเปอร์แมนแล้ววะที่ต้องช่วยสองที่อ่ะเออใช่ใช่ใช่ถ้าทิ้งตรงนี้ไปตรงนี้ตายไปช่วงนู้นกดครับ กดไหมกด เพือ่อ <ew> er จะเซฟ5คนเพราะอย่างน้อย5คนนี้เขาน่าจะมีคนที่ห่วงใย,ยนี่เอาอะไรเหตุผลมาพ,พูดแล้ว,วจริงๆถ้าถ<ะ>้าถ้าอันนี้คือสมมติแบบคิดได้ใช่เพราะถ้า5คนนี้ยเขายังมีครอบครัวของเขานั่นน,นี่นี่นี่อีกหลายๆคนก็คือห่วงกลุ่มจำนวนเยอะคนส่วนมากเออเพราะคนนั้นไม่ใช่ไม่ไม่ไม่นั่นแต่ว่าเขาเองคนที่คนนั้นอ่ะมันก็ต้องแบบไปได้รับการเยียวยาถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงนี่เราจะเห็นในหนังพวกอาชญากรรมพวกหนังพวกมาเวลเป็นไปมีเยอะแบทแมนว่าเราต้องเสียสละบางอย่างใช่ใช่ใช่จริงๆถ้าเป็นไปได ือไปจากรถไฟเองไว้เนื่องจากมันเป็นเป็นการทดลองอะนะทางความคิดมันก็จะมีบทสรุปนิดหน่อยจากผนสำรวจที่เขาทํากันมานะครับเขาบอกว่าคนประมาณ90%เนี่ยเลือกที่จะกดปุ่มให้คนหนึ่งตายเพื่อช่วยอีก5คนเหมือนที่พี่เลือกซึ่งความคิดนี้มันตรงกับประโยชน์นิยมหรือ utilitarianism ครับ ประโยชน์นิยมคือเป็นแนวคิดด้านศิลธรรมที่บอกว่าการกระทาใดก็ตามที่ทําให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมคนเยอะกว่าจะเกิดความสุขเยอะกว่าในมูลหมู่มากถือว่าเป็นแที่ดีครับคราวนี้ผมขอปรับมันนิดหน่อยคําถามนี้สมมุตินะครับพี่อยู่บนสะพานลอยหนึ่งสะพานลอยนั้นมันมีรถไฟลอดใต้สะพานครับคราวนี้พี่เห็นรถไฟกาลังวิ่งมามีคน5คนอยู่แล้วให้าคนนี้ชอบไปถูกมัดบนรางแล้วังไงครับคราวนี้ไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นหยุดไม่ได้แต่เพรเอิญบนสะพาน มีคนอ้วนคนหนึ่งตัวใหญ่มากที่ผลักเขาลงไปนะหยุดรถไฟได้เลยพี่จะผลักเขาลงไปไหมคือมันเหมือนเดิมมาแหละเพียงแต่เขาเนี้ยพี่ต้องลงมือเองกระทากับคนนั้นเลยใช่พี่จะผลักคนอ้วนนั้นไหมไม่ผลักครับว่าในสถานการณ์นั้นมันเหมือนเราเรากระทาที่บุคคลน,นั้นเลยเหมือนฆาตกรรมเขาแบบเพื่อนั่น,น,นเลยเขาไม่มีสิทธิ์ถูกตัดสินแต่อันนั้นอ่ะมันยังมีสเตปิี่สองเป็นเหมือนเครื่องมือเป็น,นกลไกที่บอกว่าถ้าเราสับ มันไม่ได้กระทาที่นั่นตะเกยียบที่ตอบเป็นแบบที่ผมบอกตะกี้คือประโยชน์นิยมถูกไหมเพื่อความหมู่มากส่วนคันถามเนี่ย เหมือนเดิมสิ่งที่ต่างกันคือเราต้องกระทําเองจริงผลลัพธ์เหมือนกันผลลัพธ์เหมือนกันเดะแต่พอเป็นเรื่องนี้ปั๊บเราเลือกที่จะไม่ผักไม่ผักเพราะเป็นคาถามนี้ปั๊บนะครับคนแค่ประมาณ10%เรลือกผักที่จะผลักคนตัวใหญ่ลงไปแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นปุ่มกดอ่ะกดแต่เอาจริงๆเลยนะถ้าเกิดเกิดข <ๆ S 2> ึ้นจริงอ่ะพี่อาจจะไม่ทำตัวไม่ถูกอาจจะไม่สับเลยด้วยซ้ำอาจจะวิ่งหนีไปเลยไม่อยากเห็นอันนี้คือเราให้คิดก่อนไงทาจริงเหตุผลมันง่ายมากที่เขาสรุปมาให้ก็คือการผักคนไปเน่่ัั้งงผลลพมมนเเเเืือออกกแตตรรราาา เรียกว่าดิได้ว่าฆ่าเลยดี้นได้ว่าฆ่าเลยฆ่าคนด้วยมือตัวเองอ่ะมันรู้สึกผิดกว่าถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะเหมือนกันเหมือนกันง่ายก็คือถ้าเกิดว่าการปล่อยให้คนคนหนึ่งตายกับการที่ฆ่าคนคนหนึ่งอ่ะการที่ฆ่าคนคนนึงมันรู้สึกแย่กว่ารู้สึกแย่กว่ารู้สึกแย่กว่าบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้ทั้งที่ผลลัพธ์มันเหมือนกันทุกอย่างผมอ่านมาแล้วมันคล้ายๆผมนึกน้การที่จะกดปุ่มหรือการปล่อยตายหรือจะฆ่าเนี่ยเหมือนเรากินปลายช่นเลย เ้าบอกว่าให้เราไปทุบหัวชื่อคอไก่เองอะเราไม่เอาเราไม่เอาแต่เรากินนะถ้าเทียบกับการกินเหมือนกินน็่คือการกดปุ่มให้ให้ให้เขาฆ่าคนหนึ่งฆ่าแทนถูกปหถ้าเกิดว่าเขาฆ่าให้เราแล้วก็มาเสิร์ฟเราเรากินแต่ถ้าให้ฆ่าเองเพื่อกินอะเราไม่เอาเราไม่เอาเราไม่อยากเห็นเสียงคนทุบทรมานของมันไม่อยากเห็นมันตายถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆดูนะพี่ห้าคนนี้ไม่รู้จักส่วนหนึ่งคนเป็นครอบครัวเราห้าคนนี้เราไม่รู้จักแต่หนึ่งคนเป็นครอบครัวเราง่ายมากเลยครับปล่อยห้าคนตาย อาจจะเป็นอย่างนั้นผมเชื่อผมคงเป็นอย่างนั้นเพราะพี่คิดว่าเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่า5คนนั้นเป็นฆาตรกรฆาตกรรู้จักเลยส่วนหนึ่งคนที่อยู่อีกรางหนึ่นงอ่ะเป็นคนคนดีทั่วไปไม่รู้ไม่รู้จักเป็นฆาตรกรที่รู้จักฆาตรกรรู้จัก5คนโอ้โหเลวร้ายมาก5คนนี้เขาเป็นคนเลวด้วย ก็ oh. ก็ปล่อยปล่อยเนี่ยน่าสนใจความน่าสนใจตรงนี้มันสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เวลาเราตัดสินใจทํา <ำ S 1> <okay. S 2> อะไรมันไม่ได้ตัดสินใจที่ข้อดีข้อเสียแล้วทฤษฎีเขาว่ายังไงอ่ะสุดท้ายแล้วมันไม่มีทฤษฎีผมมาดูมาจากคลิปของเท็ดท็อปี่รู้จักมันมีช่องที่มชื่อว่าเท็ดแอปพลิเคชันข้อที่มันน่าสนใจคือเราไม่ได้ตัดสินจากข้อดีข้อเสียสุดท้ายเราตัดสินจากความรู้สึกใจต่อให้ปัจจัยพวกนี้โดยรวมมันจะฟังดูไม่ดีแต่ว่าเราไม่ได้ตัดสินใจจากแค่แบบ5คนกัน1ึคนถ้าเป็นหนังนะซูเปอร์ฮีโร่ก็อาจจะ ม่ต้องเสียสลักคนหลักเพื่อที่จะให้คนหมู่มากรอดสุด่ยเคสหนึ่งที่มันรู้สึกใกล้ตัวมากกว่าเช่นเขามยีเคสหมอ,อ,มอมสมมติว่ามีคนไข้ห้าคนที่เขาต้องป่วยมากๆเลยเขาต้องการถูกถ่ายอาวัยวะมันก็นตายแน่ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมาที่ไหนลูกเข้ามาที่โรงพยาบาลน,นะนะมมหมอก็ไปตรวจสุขภาพเขาแล้วเขาดูเฮ้ยอวัยวะของนักท่องเที่ยวเนี่ยช่วยได้ช่วยได้ห้าคนถ้าเราฆ่าเขาคนเดียวช่วยได้ห้าคนเลยนะซึ่งมันทําไม่ได้ก็ทําไม่ได้นี่าฆ่าคนทำไมใช่แต่มันเคสเดียวกับที่ผัก คนตกลองอมาปัญญาอม่งนี้แหละมันซับซ้อนปัญญาจริยธรรมโชคดีน้าเป็นคนไม่มีจริยธรรมจริงๆมันไม่ได้มีบทสรุปอะ่ะผมดูซีรีส์เรื่อง The g o o d Place แล้วมันมีฉากแบบน,นี้แล้วผมเออๆๆน่าทิบนะใ้เหตุการณ์ชีวิตจริงมันก็มี<ต>อยู่นะแต่บางบางทีมันมันมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ แต่ว่ามันเลือกอะไรบางอย่างอ่ะเข้าใจบางทีอ่ะดูในหนังเนี่ยมันก็สอนให้เราคิดใช่ไหมมันคิดยังไงตัวละครนี้คิดยังไงแต่ในความเป็นจริงอ่ะไม่มีเวลาไปคิดอย่างนั้นเยอะหรอกถ้ารถไฟวิ่งจรจริงปุ๊บอ่ะแม่งกระโดดไ,ไปที่ที่ ช่วยคนรักก่อนอยู่แล้วยาเนี้ยสุดท้ายแล้วอะพวกนักจิตวิทยาหรือนักปรัชญาทั้งหลายตอนมีช่วงที่เขาดอกไปเขาบอกมันมันไม่จริงขนาดนั้นแต่ว่าเขายกกลับขึ้นมาใหม่นอ้นนตอนแรกว่าจะไม่ได้เล่านะแต่อ่ะใส่ก็้ปไปหน่อยเขาไปนึกถึงผู้ดื่นเนี้ยรถเป็นขับอัตโนมัติอืมพวก AI พวกเนี้ยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยจะพุ่งชนเนี้ยจะชนคนละต้องหลบปะถ้าหลบชนเสาเลยนะเราตาย ชนคน5คนที่อยู่นั้น <_ an> คราวนี้เขาเลยยกเรื่องนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าเป็นคนขับเหมือนเดิมเราคงหลบแล้เราจะต,ต,ตายถูกไหม,มด้วยสัญชาตญาณแต่ถ้าเป็น AI ละ่ะเลือกเซฟคนขับชนคนหรือเปล่าใครผิดคนขับหรือเจ้าของบริษัท AI ผิดต้องติดคุกหรือเปล่าไมคือเขามีการวิจัยเพื่อใส่เรื่องจริยธรรมเข้าไปในแมชชีนด้วยซึไม่ได้มีบทสรุปอะไรนะ พูดยากนะพูดยากพี่นึ่ออกว่าพูดยากพอดีเหตุการณ์ ethical dilemma แบบนี้ดันเกิดขึ้นแบบ AI ตัดสินใจอ่ะอืมคราวนี้เรื่องเนี้ยแล้วที่เนี้ยเขาเลยเอากับยกมาใหม่มาใม่ช่เพราะว่าเพราะว่า AI มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนใช่เวลาขับรถมานจะเกิดขึ้นแน่นอนแลวเทคโนโลยีต่างๆอีกมากมายที่ให้ตัดใจทั้งสงครามด้วยมีตัวร้ายอยู่ต้องฆ่ามันแต่ถ้ายิงออกไปเนี่ยตายหลายคนเลยนะ AI ว่าไง AI ก็ยิงเฉพาะคนร้ายดิ ระเบิดใหญ่เอาระเบิดสอยแต่คนร้างที่เประเบิดกลางๆดี่ว่าที่ว่าต้องตั้งโปรแกรมไม่ให้ชนอะไรเลยดีกว่าถ้าสมมุติเจอคนนะระบบ AI ของรถจะตัดสินใจภายในเซี่ยววินาทีหมุนอยู่กับที่ฮะข้างหลังมาปุ๊บโอ้ไม่มีใครตายคนขับจะแค่รู้สึกงงเท่านั้นโอ้ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฉันอย่างงี้ดีกว่าต้องเรียกพี่เม่งไปให้คำปรึกษาอยากไปนะครับอยากไปปรึกษาเรื่อง AI เรื่องหารทันนยผมไม่ได้มีบทสรุปเอางี้ไม่มีผิดมีถูกอะนี่ผมเขียนไว้จบแบบเท่ๆเลยเพราะพี่ถามด้วยนี่ถือเรื่องอะไรเหมือนให้พี่ถามคนดูเหรอแบบเท่ๆด้วยไม่มีบทสรุปไงก็คลิปนี้นะครับไม่มีดีบีบทสรุปของเรื่องจริยธรรมอะไรเลยข่าเป็นคุน ไม่ไม่ได้เทอะกูว่าุอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะถ้าเป็นผู้คุณที่ฟังอยู่เหมือนที่เราคุยให้ฟังคุณจะเลือกใครจริงๆก็เลือกยากนะจะเลือกอะไรลองแบบเอาลองลองลองคิดดูนะครับลองคิดดูคอมเมนต์บอกเราไม่มีอะไรครับอุปกรณ์ตกเดี๋ยวก็เจ้ง เขาบอกเราที่ด้านล่างได้ไม่มีถูกไม่ผิดเอาแค่ความคิดขอกตัวเองกันเลยต้องเตือนก่อนเลยถ้ามีใครคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อย่าไปดุด่าว่ากาันหรืออย่าไปอะไรพูดกันไม่ดีนะไม่สนุกหรอกใครคิดเห็นต่างก็เป็นสิทธิ์ที่มันต่างเพราะว่าทางเรื่องไหนก็มีคนบาดเจ็บและล้มตายทั้งนั้นนะครับนี่ไม่จบเหอนเนี่ยถ้าเป็นคุณอ,อะไรครับท่าวมทางเรื่องอไหนก็มีคนบาดเจ็บล้มตายทั้งนั้นนะครับหนึ่งสองสามพร้อมกันดีว่าี่คนเดียวตดิสองคนตลกดี 2> 1, 2, 3. 2, 3. ถ้าทางไหนก็มีคนตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับก็มีคนตายทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นคุณพี่เฮียต้องยกขึ้นมาสิวะพี่ยกสูงไปพี่ิีเท่ถ้าเป็นคุณเียเออไม่เท่สามสองหนึ่งถ้าเป็นคุณจะเลือกอะไรครับสำหรับวันนี้เทเลีลาและทรอลลี่พร็อพเม้น์ขอลาไปก่อนขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นนิเจอรยังวะเนี่ยหล่นบ่อยเทเลีลาเทเลีลา